สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ หก มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ สองทีมซาอุดิอาระเบียเปิดศึกแย่งชิงตัวโอบาเมย็องกันอยู่นะ ซึ่งอันอารีและก็อันชาบับสองทีมจากซาอุดิอาระเบีย เปิดศึกแย่งตัวปีแอร์เอเมริกโอบาเมย็องหัวหอกจอมเก๋าของทางเชลซี โดยโอบาเมย็องเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลายคนที่สอบแววถูกทัพสิงห์บลูปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังแทบไม่มีบทบาทร่วมทีมในรายการล่าสุดในครั้งนี้ ซึ่งหัวหอกทีมชาติกาบองนั้นย้ายจากทางบาร์เซโลนามาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ผลงานน่าผิดหวังยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวจากทั้งหมด สิบห้า นัดในลีก ซึ่งงานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวนำรายงานข่าวนะว่าอันอารีและก็อันชาบับสองทีมจากทางซาอุดิอาระเบียต่างให้ความสนใจและก็เริ่มทาบทามอดีตหอกอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้ทางโอบานะฮะปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี ได้รับความสนใจจากทาง แอล เอ เอฟ ซี ทีมดังในเมเจอร์ลีกทว่าเจ้าตัวได้ปฏิเสธไปแล้วในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีเตรียมจะคุยสัญญาใหม่ลิซ่าช่วงทัวร์มักกันนะ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับทางลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังตัวเก่งระหว่างการทัวร์สหรัฐอเมริกาช่วงปรีซีซั่น ลิซันโดมาร์ติเนสสร้างผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในการเล่นกับทางแมนยูในฤดูกาลแรกหลังย้ายมาจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยประการหลังทีมชาติอังกฤษนะฮะโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกจนต้องผ่าตัดในช่วงท้ายของฤดูกาลและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นที่สนามซ้อมแคริงตันเช่นเดียวกับทางดอนนี่ฟานเดอร์บีก โดยทางเดลี่เมลสื่อดังรายงานข่าวนะว่าแมนยูต้องการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ของแนวรับฟ้าขาวเพื่อจะพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยมากยิ่งขึ้นและก็เจรจากันในช่วงที่ทีมเดินทางไปทัวร์อเมริกาในช่วงปรีซีซั่นก่อนจะเริ่มฤดูกาลหน้าโดยลิซ่ายังคงเป็นแกนหลักของทีมในตำแหน่งของเซนเตอร์ร่วมกับทางราฟาเอลวารานขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟมีโอกาสถูกปล่อยตัวไปในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ กูรูไล่พูลิซิชหนีไปอย่ารอสำรองพอชอีกดีกว่าไหม โดยทางไบก้าบริชาร์ดนักวิเคราะห์ บี ซี เอส นะฮะสปอร์ตเชื่อได้เลยนะว่าถึงเวลาแล้วที่ทางคริสเตียนพูลิซิชปีกเชลซีต้องออกไปหาโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอที่อื่นดีกว่ารอวาสนาซึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าในการรอซื้อใจมาริเซโอ โปเชติโนเฮดโค้ชคนใหม่ ตั้งแต่ย้ายมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะเมื่อปี สองพันสิบเก้า เสนอราคากว่า ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ผู้เล่นในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ก็ไม่เคยได้รับบทบาทเสาหลักแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ ต่อให้เปลี่ยนผู้จัดการทีมเฮดโค้ชมากี่คนก็ตามทีด้วยเหตุนี้ทางริชาร์ดจึงแนะนำแข้งอเมริกาหาทีมใหม่ที่การันตีในการลงสนามเพื่อโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าต่อรอเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก ซึ่งทางสหรัฐเป็นเจ้าภาพร่วมนะเขาจำเป็นต้องหาที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งจำเป็นต้องมีบทบาทเป็นเสาหลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่รับใช้ชาติทีมชาติสหรัฐหมอนั่นเล่นได้ต่างออกไปเยอะเพราะสัมผัสถึงการเป็นตัวหลักโดยศักยภาพของเขาดีกว่าที่แสดงออกมาในตอนนี้และแกจำเป็นจะต้องมองหาโอกาสอย่างแข้งสม่ำเสมอมากกว่านี้ โดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม พูลิซิชนั้นน่าผิดหวัง สามสิบ นัดในทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ลงตัวเพียงแค่ แปด เกมลีกในครั้งนี้เท่านั้นนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ซาอุดิอาระเบียวางแผนในการล่อซื้อเลวานดอฟสกี้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยกันที่ทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ของบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในอนาคต โดยทางเดียริโอสปอร์ตนะฮะรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าสโมสรของทางซาอุดิอาระเบียทั้งอัลนาเซอร์อัลฮิรานและก็อันอันจิฮัชรวมไปถึงทีมอื่นๆยังคงทุ่มเงินเพื่อจะคว้าแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ที่พวกเขาต้องการเข้าทีมอย่างต่อเนื่องและเป้าหมายต่อไปของสโมสรมหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางก็คือ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หัวหอกทีมชาติโปแลนด์ของบาร์เซโลนา โดยเลวานดอฟสกี้ย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกมาค้าแข้งกับทางบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยกองหน้าชาวโปรกระทุ้งไปถึง ยี่สิบสาม ประตูในปีแรกที่สเปนคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกเมืองกระทิงพร้อมด้วยแชมป์ลาลิก้าและก็ซูเปอร์โกปาเดเอสปันยอลเขายังคงมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญในทีมของชาบีเอร์นันเดสแม้ว่าทางเลวานดอฟสกี้ยังไม่มีแผนในการย้ายออกจากทางคัมป์นูในเร็ววันนี้แต่การรายงานข่าวระบุเลยนะว่าสโมสรของซาอุดิอาระเบียกำลังวางแผนล่อซื้อหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ในอนาคตด้วยข้อเสนอก้อนโตเหมือนที่ทางอัลนาเซอร์และก็ทางอัลจิอัชประสบความสำเร็จในการดึงคริสเตียโนโรนัลโดและก็คาริมเบนเซม่ามาร่วมทีมขณะที่อัลฮิรานกำลังพยายามโน้มน้าวเลโอเนลเมสซี่เข้าสังกัดนะโดยก่อนหน้านี้ทางโจนบราบต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาพร้อมด้วยปีนี้ปีนี้ซาฮาวีตัวแทนของเลวานดอฟสกี้ได้ประชุมร่วมกับกระทรวงกีฬาของซาอุดิอาระเบียเมื่อเร็วๆนี้แม้จะไม่มีการพูดถึงเลวานดอฟสกี้ในหัวข้อสนทนาของพวกเขาแต่สื่อสเปนเชื่อว่ากองหน้าชาวโปจะเป็นเป้าหมายในอนาคตของสโมสรเศรษฐีจากตะวันออกกลางอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเรนเจอร์คว้าบัตแลนเฝ้าเสาสัญญาสี่ปีนะ โดยการที่ทางเรนเจอร์นะฮะทีมดังในลีกออสสกอตแลนด์เซ็นสัญญาคว้าตัวแจ็คบัตแลนด์ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษไปร่วมทีมเป็นเวลาสี่ปีโดยบัตแลนด์อยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมจนจบฤดูกาลล่าสุดด้วยสัญญายืมตัวจากทางคริสตัลพาเลซเพื่อจะเป็นแบ็กอัพให้กับทางดาบิด เด เคอาและก็ทอมฮีตันแต่ก็ไม่ได้ลงสนามแม้แต่นัดเดียวนายทวารวัยสามสิบปีได้รับความสนใจจากทางเรนเจอร์ยอดทีมในลีกสกอตแลนด์และล่าสุดเองฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังรายงานข่าวนะว่าการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรมาโนระบุว่าการตรวจร่างกายผ่านพ้นไปแล้วและมีการเซ็นสัญญาเป็นเวลาสี่ปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เหลือเพียงแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นในเวลานี้สำหรับทางบัตแลนด์แล้วเริ่มต้นการค้าแข่งกับทางเบอร์มิงแฮมก่อนจะร่วมทีมสโต๊กและก็คริสตัลพาเลซทว่าถูกปล่อยยืมตัวหลายต่อหลายครั้งและเคยเฝ้าเสาให้กับทางทีมชาติอังกฤษแปดนัดในครั้งนี้ด้วยกันเลยนะเป็นว่างานนี้ก็โชคดีก็แล้วกันบัตแลนด์ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อดีตแข้งวิเคราะห์ดีลแมนยูกับเนย์ม่าร์นะ โดยทางพอลปาร์เกอร์อดีตกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทางเอริกเทนฮากไม่ต้องการจะดึงตัวเนย์ม่าร์จูเนียร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าที่เจ้าของคนใหม่จะต้องการก็ตามทีโดยแมนยูกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ในตลาดซื้อขายโดยมีข่าวกับดาวยิงหลายรายและหนึ่งในนั้นก็คือแข้งบราซิเลียนของ เปแอสเช ซึ่งการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าเจ้าตัวได้รับการทาบทามจากชีคยาซิมแคนดิเดตสำคัญในการเทคโอเวอร์ทีมปีศาจแดงในครั้งนี้กันอีกด้วย โดยปาร์เกอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะว่าไม่ไม่ไม่ผมไม่ต้องการเนย์ม่าร์ที่แมนยูไม่เลยนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นคุณจะนึกถึงสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในตอนที่มีคริสเตียโน โรนัลโดออกนะเอริกเทนฮากคงจะไม่สนใจเรื่องนี้ซึ่งผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะว่าเขาจะตัดสินใจดึงโรนัลโดในเวอร์ชั่นสมัยใหม่มาร่วมทีมทำไมและถ้าเทียบกับเรื่องฝีเท้ากันแล้วเนย์ม่าร์เทียบไม่ได้ด้วยซ้ำไป ถ้าบางอย่างเป็นไปได้ตามที่เขาต้องการมันจะเกิดปัญหาขึ้นในทันทีเวลาที่เขาเล่นกับคนอื่นๆในสนามเขาทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆนั้นเสียวินัยซึ่งผมได้เห็นมาแล้วหลายครั้งในทีม เปแอสเช และก็ทีมชาติบราซิลเขาชอบคร่ำครวญซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเจตนาแต่เขาคุมตัวเองไม่ได้เขาไม่สามารถรับมือกับการเสียบอลได้ปาร์เกอร์ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการเตือนกันได้โดยดีนะฮะถ้าเกิดว่ายังเอามาอยู่แล้วแล้วก็งานนี้อาจจะเป็นในทางที่ไม่ดีก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แฟนผีเฮดาวยิงเป้าหมายแมนยูไล่กดติดตาม ไอ จี แข้งผีแดงเพียบเลยนะส่อย้ายทีมในช่วงเสมอนี้ โดยกันนี้บอกได้เลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะฮะหลังจากที่ทางแมนยูตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะจำนวนมากจนมีแฟนบอลรายหนึ่งได้ลิสต์รายชื่อทีมรักว่าเชื่อมโยงกับบรรดาแข้งมากถึง สี่สิบห้า รายไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคน วิกเตอร์โอซิมเฮม เคมมินแจ เดม่ารวมไปถึงรามุสฮอยรุนกองหน้าที่ยอมรับแล้วว่าเป็นแฟนบอลปีศาจแดง โดยก่อนหน้าในวัย ยี่สิบ ปี ทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิล เอเวอร์ตัน รวมไปถึงเรอัลมาดริดกับทางบาร์เซโลนาทว่าสัญญาที่ทำให้แข้งรายนี้มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นนักเตะคนใหม่ของแมนยูเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไปได้ฟอลอินสตาแกรมของบรรดาแข้งผีแดงจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส มาคาส แรชฟอร์ด แอนโทนี คาเซมิโล รวมไปถึงอาเรอันโด กานาโชทั้งนี้ฮอยรุนลงสนามให้กับทางอาตาลันตาไปทั้งสิ้น สามสิบสอง นัด ยิงไปถึง เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในศึกกันโชอาเซเรียอาอิตาลี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยคาดกันว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ